ธงเขียวโบกสะบัด ปอเทวดาพร้อมทีมงานโชคดีสาม สองหนึ่งไป กันเสียวกันล้อ โอเคโอเคไหลเทียบต่อได้ ตามกันไปตลอดตามกันไปเรื่อยๆนะครับตามกันไปเรื่อยๆ เป็นขนาดนาหกปอเทวดา แปะ ติดเป็นที่เรียบร้อย ทะลุทะลวงตลอดแนวเล่าได้แล้วฝากระป๋องกระแยบเปิดเรียบร้อย อ่าเบิ่งกันไปทันราคา สีเว้าสีจากะบ่สูงปันใดนะครับ เบิ่งกันเบิ่งกันท่าน เบิ่งที่องศาเบิ่งที่ น้ำหนักหางนะครับจะเพียงพอบอกกับผลประกอบการ ยังมีควันโปรยปลาย เอียงที่หัว นะครับ มีอาการเอียงที่หัวจะเด้อนะครับแต่กาพลิกหมุนได้รอบทั้งขวา ประคองจากของได้ ประคองจากของได้นะครับตอนนี้ อยู่เหนือเส้นควันบุบบุบเด้อนะครับตอนนี้ปอเทวดา ชัดเจนท่าน เดินกันไปเรื่อยๆเหนือควันบุบบุบเด้อนะครับพี่น้อง เห็นน้ำกันตลอดละ ร้อยยี่สิบพันบาท
ร้อยยี่สิบพันไปนะครับ
เอออ่ะเบิ่งน้ำกันไปท่านเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆมากหน่อยสำใดติดตาม เนื่องจาก
ไฟทอหกนะครับบนฟ้านี่นะครับ
การเดินทางที่ว่าไปบ่ได้สุดปันใดนะ ต้องเอาความเบาเข้าสู่เท่านั้น โศกหมันอยู่กับบั้งไฟ บังในกลุ่มควันล่างๆนะครับตอนนี้ หลอดลงมาตะเข็บด้าน ขวา เบิ่งจากสายตานะครับค่อนข้างจะ ทายเท่ทั้งหัว นะครับทายเท่ทั้งหัวจะเด้อ นะครับ ดีที่ขยันพลิกขยันหมุนได้ แต่ยัดให้บังไฟนั้นเลื่อนโตไปได้
บังควันนะครับ
เป็นป่าสีข้ามตัดขวางทั้งยาวนะครับเป็นป่าเฉลียงทั้งยาว
บังควัน
คอยเคลื่อนคอยลดระดับลงมาเรื่อยๆร้อยแปดสิบผ่านไป
ร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับ
เบิ่งน้ำกันท่านเบิ่งน้ำกัน
ไฟทอหกนะครับ
ประมาณยี่สิบองศานะครับ
ไฟทอหกนะครับขึ้นไปเมื่อกี้นะ
จากระดับสายตาผมนี่ว่าบั้งไฟค่อนข้างจะย่อนโต ค่อนข้างย่อนโตนะท่านเด้อ หนึ่งค่อนข้างจะย่อนโต เป็นปลาขาวแจ้งรองรับไว้นะครับที่ตัดขวางอยู่บาทางซ้าย สองร้อยสิบวิผ่าน
สองร้อยสิบวิผ่านไปนะครับ
เบิ่งน้ำกันท่านเบิ่งน้ำกันได้ทุกวิ มาหน่อยสักไหนติดตาม เป็นเท่าบางๆนะครับเบียดด้านซ้ายลงมา
อันนี้บ้าน
เป็นขาวเฉลียงนะครับเป็นขาวทางเฉลียง
นาเฮานะครับ
เพิ่งได้สามสิบห้านะครับตอนนี้
สองร้อยสามสิบห้านะครับบั้งไฟ
หัวขาวที่ตั้งรับไว้นะครับ ต่ำลงมาสุดท้ายอีก ปอเทวดา สองร้อยห้าสิบ อ่ะสองร้อยห้าสิบนะครับ ทำดีที่สุดแล้วนะครับทำดีที่สุดแล้ว